ค่ะ tear film นะคะ เมื่อแสงเนี่ยผ่านเข้ามาสู่อากาศ แล้วก็เข้าสู่ในตาของเราเนี่ย มันก็จะผ่านเข้าที่ tear film ก่อน โดย tear film ของเราเนี่ยจะมี index อยู่ที่ประมาณ 1.337 นะคะ โดย tear film นี้จะมีลักษณะเหมือนน้ำนะคะ ซึ่งมีความสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างอากาศกับ tear film ของเรานั่นเอง โดยที่มันจะมีผลนะคะต่อค่าสายตาหรือ refractive power ของดวงตาของเราเนี่ยประมาณ 2 ถึงใน 3 เลยนะคะ โดยที่ tear film เนี่ยจะปกคลุมพื้นที่ประมาณ 1-3 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง น้ำตานะคะจะผลิตมาจาก lacrimal gland ซึ่งช่วยทำให้ดวงตาของเราชุ่มชื้น แล้วก็ในน้ำตาเนี่ยก็จะมีสารประกอบหลายชนิดนะคะ แต่ว่าก็มีสารภูมิคุ้มกันต้านทานโรคไปด้วยนั่นเอง ที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ ที่จะทำอันตรายต่อดวงตาของเรา ซึ่งทำให้เกิดโรคความผิดปกติของการผลิตทางน้ำตา อย่างเช่นโรค dry eye ตาแห้งนะคะ โรค crocodile tears ที่เช่น น้ำตาจระเข้นั่นเอง แล้วก็โรคตาแห้งอื่นๆนะคะ เป็นต้น ค่ะ น้ำตานะคะก็ยังมีอยู่ประมาณ 3 ประเภทนะคะ โดยที่อันดับแรกเนี่ยคือ basal tears หรือน้ำตาหล่อลื่นนั่นเอง ซึ่งมันก็จะไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ ระหว่างที่กำลังพูดอยู่เนี่ยน้ำตา basal tear เนี่ยก็กำลังเคลือบตาอยู่แล้วค่ะ โดยที่ basal tear เนี่ยมันจะทำให้ดวงตาของเรานะคะ มันไม่ฝืดเคืองเวลาเรากระพริบตา หรือว่าช่วยหล่อเลี้ยงตาให้มันชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยการมองเห็นให้ดีขึ้นนั่นเอง อันที่สองนะคะคือ reflex tears reflex tear นี่คือมันจะเป็นน้ำตาที่เมื่อเราโดนสิ่งปัจจัยภายนอกเนี่ยมากระตุ้นอย่างเช่น มือโดนทิ่มตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิด pain ขึ้นมา มันก็เลยกระตุ้นให้ reflex tear เนี่ยเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้เราน้ำตาไหลลงมานั่นเอง สังเกตได้ว่าเราจะรู้สึกอาจจะเจ็บหรือว่าเราหั่นหัวหอมอยู่อย่างนี้ แล้วเราน้ำตาไหลมา อันนี้ก็คือเป็น reflex tear ค่ะ อันที่ 3 คือemotional tears ก็คือจะมีเป็นน้ำตาจากอารมณ์เมื่อเราดูหนังแล้วเรารู้สึกเศร้า เรามีร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่น้ำตาemotional tear เนี่ยมันจะหลั่ง ฮอร์โมนออกมาพร้อมกับในน้ำตาด้วยนะคะ ค่ะพูดถึง nasolacrimal system นะคะ หรือการไหลของน้ำตาแล้วก็มีการระบายลงมาที่จมูกนะคะ โดยที่น้ำตาเนี่ยอย่างที่กล่าวไว้ก็จะผลิตมาจาก lacrimal gland นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณหัวตา แล้วมันก็จะลงมาอยู่ที่lacrimal duct นะคะ แล้วก็มาที่punctum ซึ่งอยู่บริเวณหัวตาของเรานะคะ แล้วก็มาที่ canaliculus นะคะ ซึ่งยาวประมาณ 10มิลลิเมตร แล้วต่อด้วย nasolacrimal sac ค่ะ ซึ่งยาวประมาณ 10มิลลิเมตรนะคะ แล้วมาที่ nasolacrimal duct ค่ะ ซึ่งยาวประมาณ 18มิลลิเมตร แล้วที่มาที่ nasal cavity ค่ะ ซึ่งก็คือจมูกนั่นเอง โดยที่ การที่มีน้ำตาแล้วก็ระบายเนี่ย ก็สังเกตได้ว่าการเวลาที่เราร้องไห้เนี่ย เราทำไมน้ำมูกมันถึงไหลนะคะ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นตัวอย่างในการอธิบายของเรื่องนี้ค่ะ ต่อมน้ำตานะคะก็มีอยู่ 2 ต่อมหลักๆ ก็คือ lacrimal gland นะคะ แล้วก็ accessory lacrimal gland นั่นเอง โดยที่ lacrimal gland เนี่ยจะหลั่งน้ำตาเนี่ยจะเป็น reflex tear ซะส่วนมาก ในขณะที่ accessory lacrimal gland เนี่ยจะหลั่งพวก basal tears ที่เป็นน้ำตาหลักๆ ที่ว่าหล่อเลี้ยงลูกตาของเรานะคะ โดยที่ accessory lacrimal gland เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น gland of Krause ซึ่งอยู่ตรง subconjunctival tissue นะคะ ใกล้กับ fornix นั่นเอง โดยที่ upper lid เนี่ยจะมี ต่อมมากกว่า เพราะว่าเวลาฝุ่นลงมาเนี่ยมันก็จะได้ ป้องกันได้มากกว่านั่นเอง ส่วน gland of Wolfring นะคะ ก็จะอยู่ทาง superior tarsus แล้วก็ inferior tarsus นั่นเอง accessory lacrimal gland เนี่ยจะผลิตทั้ง aqueous แล้วก็ mucus component ค่ะ ร่วมกับ epithelium of cornea นะคะ แล้วก็ goblet cell ของ conjunctiva นั่นเอง ค่ะ neural pathway ของ tear นะคะproduction ก็คือเมื่อมีตัวกระตุ้นหรือ free nerve ending เนี่ยมากระตุ้นที่ cornea conjunctiva นะคะ ซึ่งมี nerve เนี่ยมากที่สุดอยู่ตรงที่ cornea ของเราค่ะ ซึ่งมันก็จะเรียกหรือเรียกว่า corneal nerve ก็ได้นะคะ เมื่อมันมีพวก sensory information เนี่ยมาโดนนะคะมาอาจจะสัมผัสหรือว่าทำให้รู้สึกเจ็บหรือเป็นอุณหภูมิหรือเป็นเคมีเนี่ยที่ ocular surface ของเรา พอ receptor จับได้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะส่งต่อไปที่ afferent pathway หรือ cranial nerve คู่ที่ 5 หรือ trigeminal nerve นั่นเองนะคะ พอมันได้รับแล้วเนี่ย มันก็จะส่งต่อไปที่ afferent pathway หรือ cranial nerve คู่ที่ 7 นะคะ ซึ่งก็คือ facial nerve นั่นเอง โดยที่ว่ามันจะกระตุ้นนะคะ ให้เกิดการผลิตน้ำตา แล้วก็มีการหลั่งออกมานะคะ เป็น feedback loop ค่ะ ที่บริเวณocular surface นะคะ แล้วก็ส่งต่อไปที่สมองเนี่ยสั่งให้ต่อมเนี่ยนะคะ มันหลั่งน้ำตาออกมานั่นเองนะคะ Outflow ของ tear นะคะ ก็จะมีน้ำตาที่เก็บสะสมไว้จาก lacrimal gland ซึ่งมันจะ drain ออกจากที่ punctum นะคะ ก็คือจากรูปภาพคือ 1A กับ 1B นั่นเองนะคะ แล้วต่อมาที่ canaliculi ซึ่งก็คือหมายเลข 2 แล้วเมื่อเราเปิดตาเนี่ยน้ำตาก็จะระเหยนะคะ จะดูจากหมายเลข 3 นั่นเอง มาพูดถึงกลไกของ lacrimal pump นะคะ ตอนปิดตาเนี่ย pretarsal orbicularis เนี่ยมันจะหดตัวนะคะทำให้ ampulla ของเราเนี่ยมันถูกกด แล้วก็ทำให้ canaliculi เนี่ยมันหดสั้นลง พอหดสั้นลงเนี่ย มันจะทำให้ punctum เนี่ยมันจะเลื่อนไปข้างในค่ะ พอเลื่อนเข้าไปข้างในเนี่ย lacrimal sac เนี่ยมันจะขยายเกิดการสร้างของ negative pressure นะคะ ดูดน้ำตาจาก canaliculi เนี่ยลงมาที่ sac นั่นเองนะคะ ในขณะที่การเปิดตาเนี่ย กล้ามเนื้อมันก็จะคลายนะคะ ทำให้ lacrimal sac เนี่ยมันจะบีบตัวแล้ว มันก็จะบังคับให้น้ำตาเนี่ยลงมาที่ จมูกนะคะ แล้ว punctum เนี่ยมันก็จะไหลกลับที่เดิมหรือว่าเลื่อนออกนั่นเองนะคะ จากการที่ตอนปิดตาเนี่ยมันเลื่อนเข้า ทีนี้พอมันเลื่อนออกเนี่ยน้ำตามันก็จะไหลลงมาที่ canaliculi แล้วก็ลงไปที่จมูกนั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็มาดู gland ที่สำคัญนะคะในการผลิตของ tear film นะคะ ก็จะมี meibomian gland ซึ่งมันก็จะผลิต lipid layer นะคะ แล้วก็มี lacrimal gland ที่ว่าผลิต aqueous layer นั่นเอง หรือว่าแล้วก็ goblet cell ค่ะ ที่ว่าช่วยผลิต mucin layer นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปในสไลด์ หลังจากนี้ค่ะ ค่ะ หน้าที่ของ tear film ก็จะมี ทำให้ดวงตาของเราเนี่ยมันมั่นคงขึ้นนะคะ หรือ stability แล้วเนี่ย มันยังทำหน้าที่เป็น anti bacteria ได้อีกด้วย แล้วก็มันก็ยังให้ supply แล้วก็ให้อาหารนะคะกับ cornea ของเรา อีกทั้งยังชะล้างเซลล์ที่ตายนะคะ แล้วก็สิ่งแปลกปลอมจาก cornea หรือ conjunctiva เนี่ยค่ะ ให้มันออกไปค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาเข้าสู่ตอนที่เราแนะนำไปแล้วนะคะ ในเรื่องของ anatomy เกี่ยวกับ gland ที่สำคัญต่างๆนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือ meibomian gland เนี่ยก็จะผลิต lipid layer ออกมานะคะ ช่วยชะลอการระเหยของน้ำตาของเรานะคะ แล้วก็ป้องกันการระเหยนั่นเอง ส่วน aqueous layer ก็คือผลิตมาจาก lacrimal gland นะคะ มันก็จะช่วยให้อาหารออกซิเจนกับ corneal epithelium นะคะ แล้วก็ช่วย anti bacteria ค่ะ แล้วก็ให้ ยอมให้ white blood cell นะคะ เข้ามาเมื่อเกิดการอักเสบนั่นเองนะคะ ส่วน mucin เนี่ยก็จะมาผลิตมาจาก goblet cell นะคะอย่างที่อธิบายข้างต้น ก็จะช่วยให้ tear film เนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้น ช่วยหล่อลื่นนะคะ แล้วก็ช่วยการยึดเกาะระหว่าง tear film กับ cornea นั่นเอง จากสไลด์อันที่แล้วนะคะ ที่พูดถึงโมเดลเก่า ซึ่งเป็น tear film ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ชั้น ตอนนี้เราก็พูดถึง new model ของ tear film ซึ่งเป็นโมเดลใหม่นะคะ ซึ่งการค้นพบก็คือ ใน lipid layer เนี่ยก็เป็นชั้นบางๆในชั้นแรก ส่วน aqueous และ mucin เนี่ยมีการผสมผสานกันค่ะ ซึ่งเขาค้นพบ mucin ในชั้นของ aqueous layer ซึ่งสันนิษฐานได้ว่ามันทั้งสองชั้นเนี่ยมันก็คือรวมกัน เราก็เลยจำแนกได้ว่า new model เนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็น 2 ชั้นหลักๆ ก็คือ lipid และ ชั้นของ aqueous และ mucin ที่รวมกันค่ะ โดย mucin ที่อยู่ใน aqueous network เนี่ยนะคะหรือ layer เนี่ยมันก็จะทำให้ aqueous เนี่ยยึดเกาะได้ค่ะ แล้วก็มีการกระจายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในขณะที่ใน membrane เนี่ยก็มีเจอ MUC 1 4 แล้วก็ 16 นะคะ เกี่ยวกับการ เข้าออกในยึดเกาะกับโปรตีนนะคะ แล้วก็จะมีการพบของ MUC 5A 4 นะคะ แล้วก็ MUC 7 ซึ่งก็จะมี เกี่ยวกับการหลั่งของ mucin นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโมเดลใหม่ค่ะ ค่ะ องค์ประกอบทางเคมีของ tear film นะคะ หลักๆเลยก็จะมีโพแทสเซียมค่ะ ที่ช่วยในการปรับสมดุลกรดด่างให้เป็นปกตินะคะ ในกลูโคสในน้ำตาเนี่ยก็จะมีมากกว่าในพลาสมานะคะ ในขณะที่ยูเรียเนี่ยก็จะมีน้อยกว่านะคะ ใน tear น้อยกว่าในพลาสมาค่ะ tear film นะคะ จะมีความหนาอยู่ที่ 4-8 ไมโครเมตรค่ะ แล้วก็มี turnover rate นะคะ ในการที่จะ เหมือนกับการทดแทนแทนที่อะค่ะ ประมาณ 18%นะคะต่อนาที ในขณะที่ index เนี่ยอยู่ที่ 1.357 นะคะ แล้วก็มีค่า pH อยู่ที่ 7.3 ถึง 7.7 นั่นเอง ส่วน อุณหภูมินะคะอยู่ที่ 30 องศาที่cornea ค่ะ ใน tear protein นะคะก็จะมีพวกแลคโตเฟอรินช่วยในการกำจัดแบคทีเรีย แล้วก็นำพาโปรตีนค่ะ ซึ่งในน้ำตาเนี่ยก็จะมีอิมมูโนโกลบูลินนะคะหลายชนิด แต่ที่มีเยอะที่สุดคือชนิดของอิมมูโนโกลบูลิน A นะคะที่เยอะที่สุด ซึ่งทำหน้าที่ในการป้องกันร่วมกับ phagocyte แล้วก็ไลโซโซมใน tear film นั่นเองค่ะ ส่วนในการประเมินของ tear film นะคะว่ามีสุขภาพดีหรือไม่ เราสามารถตรวจได้ว่า หนึ่งนะคะก็คือการหลั่งน้ำตาหรือว่ามีการปกติหรือเปล่า มีการหลั่งสม่ำเสมอหรือไม่ lipid layer เป็นอย่างไร แล้ว ocular surface มีสุขภาพดีหรือเปล่า แล้วก็มีการอัตราการระเหยของน้ำตาเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ วิธีแรกนะคะในการตรวจสอบ tear film นะคะก็คือ Schirmer 1 ซึ่งการวัดว่า aqueous นะคะมีการหลั่งน้ำตาเท่าไหร่นะคะ ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ โดยเราจะใช้ strip paper เนี่ยค่ะมันสอดเข้าไปที่บริเวณ junction ของตรงกลางนะคะบริเวณปลายของขอบตาล่างนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ไม่ใส่ยาชานะคะในขั้นตอนแรก เราก็วัดระยะค่ะว่ากระดาษเนี่ยค่ะมันจะเปียกมันจนถึงที่มิลลิเมตรเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าถ้าน้อยกว่า 10มิลลิเมตรเนี่ยแสดงว่าเป็นโรคตาแห้งนะคะ แต่แล้วก็ถ้าสมมติไม่ใส่ยาชาเนี่ยน้ำตาที่ออกมาเนี่ยนะคะก็จะ เป็นน้ำตาจาก basal ล้วนๆนะคะ ในระยะเวลา 5 นาทีเนี่ยถ้าน้อยกว่า 5มิลลิเมตรแสดงว่าเป็นโรคตาแห้งค่ะ ส่วน Schirmer 2 นะคะ บวกกับการใส่ยาชาเนี่ย เพิ่มเติมคือเราก็ใช้cotton bud นะคะในการกระตุ้นจมูกด้วยเพื่อดูว่า reflex ของน้ำตาเนี่ยจะมากกว่าปกติหรือเปล่านะคะ ถ้าวัดระยะเนี่ยระยะเวลาเนี่ยนะคะ ในเวลา 5 นาทีเนี่ย ถ้าน้อยกว่า 15 มิลลิเมตรเนี่ย แสดงว่ามีปัญหาในการsecretion วิธี Phenol Red Trace นะคะ ก็จะการใช้เส้นด้ายในการวัดน้ำตานะคะ เพื่อวินิจฉัยว่าเป็นตาแห้งหรือเปล่า ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ Schirmer นะคะ แต่ว่าจะมีการระคายเคืองที่น้อยกว่านั่นเอง ส่วน Meniscometry นะคะ ก็ใช้strip นะคะในการวัดความสูงของน้ำตานะคะ ว่าน้ำตาเอ่อเท่าไหร่ ค่ะ วิธีของ Tear Film Stability นะคะ คือวัดความสม่ำเสมอของ Tear Film นั่นเอง โดยจะใช้ fluorescein นะคะป้ายไปที่ชั้นลิพิดให้ทั่วค่ะ แล้วก็เมื่อมีการระเหยเนี่ย แล้วก็ tear film ก็จะบางลงนะคะ ตามระยะเวลาตามรูปภาพนะคะเมื่อ 10 วินาทีเนี่ย มันก็จะมีการระเหยนะคะทำให้ tear film บางลง 20 วินาที 30 วินาทีจะเริ่มเห็น dry spot ค่ะ คือ dry spot เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าคนที่มี tear film ที่ปกติเนี่ยจะเห็นภาพนะคะที่ normal ก็จะไม่มีรอยแตกเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีโรคตาแห้งเนี่ย ก็จะเห็นเป็น dry spot นะคะ เป็นขีดดำๆอย่างที่เป็นรูปภาพค่ะ การตรวจสอบด้วยการคิดค่า Ocular Protection Index นะคะ หรือค่า OPI โดยการใช้สูตรนะคะ ใช้ Tear Break Up Time นะคะ จากการสไลด์เมื่อกี้นะคะ แล้วหารด้วยจำนวน IVI หรือจำนวนการกระพริบตานั่นเองนะคะ ถ้า OPI ที่ค่าที่ได้นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 1 เนี่ย จะแสดงว่า tear film ของเราเนี่ยปกติ แต่ถ้าน้อยกว่า 1 เนี่ย แสดงว่าผิดปกตินะคะ แล้วก็ควรไปพบแพทย์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นับเวลา 20 วินาทีในการที่fluorescein จะเคลือบแล้วแตกนะคะ คือเกิด dry spot นั่นเอง แล้วในระยะเวลา 2 วินาทีมีการกระพริบตา 1 ครั้งนะคะ เราก็เอา OPI เนี่ยเอา 20 มาหาร 10 นะคะ เท่ากับ 2 OPI ที่ได้ก็คือเท่ากับหรือมากกว่า 1 แสดงว่า tear film ของเราปกติค่ะ นอกจากการตรวจโดยการใช้สีฟลูออเรสซีนแล้ว ยังมีการใช้สีอื่นอีกด้วย แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมค่ะ อย่างเช่น histamine green เราก็จะใช้สีตรวจดูนะคะว่าแดงตรงไหนจะติดสีเฉพาะเซลล์ที่ตายค่ะ แล้วก็เกิดเป็น scar นะคะ ส่วน Rose Bengal Test ก็เช่นกัน จะเป็นติดสีชมพูแดงค่ะ ติดเฉพาะเซลล์ที่ตายเท่านั้น อีกหนึ่งวิธีก็คือการตรวจวัดความเข้มข้นของน้ำตานะคะ หรือ tear osmolarity นั่นเอง โดยปกติเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องตรวจแล้วเนี่ยนะคะ จะมีค่าน้อยกว่า 312 milliosmol per liter ค่ะ แต่ถ้าตาแห้งมากเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 312 ถึง 323 milliosmol per liter นะคะ แต่ถ้าตาแห้งปานกลางเนี่ยก็จะมากกว่า 323 milliosmol per liter ค่ะ หรือจะใช้วิธี Tear Ferning Test ก็ได้ในการเก็บน้ำตานะคะ มาเพาะในสไลด์ แล้วก็ปล่อยให้แห้งจนกลายเป็นผลึกนะคะ คล้ายใบเฟิร์น ซึ่งก็มี 4 แบบค่ะ โดย Type A นะคะ ตามรูปภาพเลย ก็จะเป็น Uniform Large นะคะ ก็คือจะลักษณะเป็นใบเฟิร์นเลยนะคะ แล้วก็รูป B นะคะ ก็เป็นใบเฟิร์นเช่นกัน แต่ว่ามีขนาดเล็กลงนะคะ ทั้ง A และ B เนี่ยก็คือน้ำตาปกตินะคะ เป็นใบเฟิร์นอยู่ ส่วน type 3 นะคะ กับ 4 ก็คือรูป C กับ D นั่นเองนะคะ ก็คือมีความเป็นผิดปกตินะคะ โดย type รูป C นะคะ หรือ type 3 ก็จะมีบางส่วนของลักษณะเนี่ยอาจจะเหมือนคล้ายใบเฟิร์นค่ะ ส่วนอันที่ 4 นะคะ หรือรูป D เนี่ยไม่มีใบเฟิร์นเลย ดูไม่เป็นใบเฟิร์นเลยนะคะ ก็คือผิดปกตินั่นเอง หรือเราจะตรวจโดยการตรวจเช็คของ lipid layer ก็ได้นะคะ ในการใช้เครื่องในการถ่ายภาพสะท้อนออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่า meibomian นะคะ อย่างเช่น meibometry เนี่ย เราก็จะตรวจว่ามี meibomian gland เนี่ยมากแค่ไหนนะคะ ในการใช้อินฟราเรดส่องแล้วก็ถ่ายรูปออกมาค่ะ เรียงตามลำดับนะคะ 0 1 2 3 0 เนี่ยแสดงว่า meibomian gland เนี่ยหายไปนิดหน่อยนะคะ 1 ก็จะเริ่มหายมากขึ้นนะคะ จนถึง 50% เลย ส่วนเกรด 2 เนี่ยจะหายมากจนถึง 75% เลยนะคะ ถ้ามากกว่า 75% เนี่ยก็คือเกรด 3 ก็คือแทบจะไม่เห็น meibomian gland แล้วนะคะ ถ้าเราซูมภาพเนี่ยเข้าไปนะคะ จะเห็นเป็นขีดๆเนี่ยค่ะ เป็นคล้ายๆเหมือน ลายๆเนี่ยค่ะ เป็นลายของ meibomian gland นะคะ แล้วก็ใช้วิธีนี้ได้ด้วย ค่ะ เรามาพูดถึง tear dysfunction นะคะ ถึงสาเหตุของมันกันค่ะ อย่างเช่น crocodile tear syndrome นะคะ คือการที่ CN7 หรือ facial nerve เนี่ยถูกทำลายหรือมีความผิดปกติที่ afferent fiber ค่ะ ซึ่งอาจจะไปต่อกับ nerve axon ของ lacrimal gland นะคะอื่นๆ เช่นทำให้เวลาเราเคี้ยวอาหารเนี่ยอาจจะมีน้ำตาไหลออกมา หรืออาจจะตอนได้กลิ่นแล้วกลายเป็นมีน้ำตาไหลออกมาแทนค่ะ ส่วน dry eye นะคะก็คือพบมากในผู้หญิงนะคะอาจจะเกิดจากการใช้ contact lens ไม่ถูกวิธี อาจจะการล้างไม่สะอาด ซึ่งเป็นได้หลาย ๆ วิธีนะคะหรืออาจจะอยู่ในห้องแอร์มากเกินไปนะคะ เป็นต้น Sjogren syndrome เนี่ยนะคะก็พบมากในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ คือ primary ที่เป็นแค่ Sjogren syndrome เฉยๆ ส่วน secondary นี่คือเกิดร่วมกับโรค autoimmune disease ร่วมด้วยค่ะ ค่ะ มาพูดถึงอาการแล้วก็การตรวจนะคะของ Sjogren syndrome นะคะ โดยอาการของเขาจะมีอาการตาแห้ง อาจจะมีตาแดงหรือแสบตา ปากและคอแห้งค่ะทำให้การเคี้ยวและกลืนทำได้ยากนะคะ มีการไอแห้งนะคะ และต่อมน้ำลายหน้าหูอาจจะโตขึ้นค่ะ ซึ่งมีอันประกอบหลายอย่างนะคะ ส่วนการตรวจนะคะ จะใช้วิธี Schirmer test ค่ะ โดยไม่ใช้ยาชานะคะโดยการใช้ strip paper เนี่ยสอดเข้าไปนะคะ ตรงบริเวณกึ่งกลางด้านล่างของตาค่ะ ถ้ามากกว่า 10 มิลลิเมตรนะคะ ในระยะเวลา 5 นาทีเนี่ยแสดงว่าปกติค่ะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่าผิดปกตินะคะ แล้วก็การใช้ของ fluorescein ค่ะ ก็จะอาจจะเห็นเป็น dry spot นะคะในตามรูปภาพเลยนะคะ แล้วก็จะสันนิษฐานได้ว่าเป็น Sjogren syndrome ค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเรื่อง Biochemistry of Tear Film เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ